สวัสดีทุกคนครับ หมีทำได้ครับ หากท่านใดเจอเหตุการณ์ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วเราจะวางมันอย่างไร นะครับ คือเสาสัญญาณจุดหมุดเสาสัญญาณมันหายไป หรือ เราไปทำหลุดทำขาดทำหักก็แล้วแต่ นะครับเราจะใส่กลับยังไงวิธีสังเกตตรงไหนครับ เรามาดูนะครับ ใต้หมุดสัญญาณมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับว่ารูตรงกลางมันเชื่อมต่ออยู่1อันนะครับ1ขั้ว นะครับเพราะฉะนั้น จุดตรงนี้นะครับหากเราใส่กลับตีลังกาสัญญาณจะไม่ขึ้นนะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก่อนครับ ตรงพื้นผิวของมันนะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จุดตรงกลางเนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งเห็นไหมครับมันจะมีลายต่อไปเห็นไหมครับที่เป็นเส้น นั่นก็คือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อเสาสัญญาณอีกหนึ่งเสานะครับไม่เกี่ยวกับ3จุด connect นี้นะ เพราะฉะนั้น mark ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ mark ตรงนี้ มันต้องตรงกับตัวนี้นะครับ มันเล็กจัดนะทุกคน นี่มันต้องตรงกับตัวนี้นะทุกคน นี่ จุด mark ของมัน คือตัวนี้นะครับนี่ที่เป็นเส้นแบบนี้มันต้องเชื่อมต่อกับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นหากเราใส่ตีลังกาแบบนี้ ถามว่าสัญญาณมีไหมมีครับแต่โทรออกไม่ได้ ลองดูนะครับนี่คือการใส่ตีลังกาเห็นไหมครับจุดเชื่อมต่อตรงกลางมันมาอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือการใส่ที่ผิด นะครับแต่ถ้าเราใส่ถูกมันจะอยู่อย่างนี้ครับ นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้ ถามว่าวิธีใส่กลับมันยังไง นะครับเพื่อนๆครับ หากเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการไล่ตะกั่ว ลงไปก่อน นะครับก่อนที่เราจะวาง นะ เพื่อจะทำให้ตะกั่วมันนิ่มนะครับเพราะว่าจุด connector ตรงนี้เนี่ย มันเป็นขั้วลบแค่3ขานะครับขั้วลบ1 2 3เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะแข็งและค่อนข้างจะเหนียว นะครับเพราะฉะนั้นควรเพิ่ม ตะกั่วลงไปเลยครับ เพิ่มในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะนะครับ สังเกตไหมครับพอเราได้ตะกั่วใหม่ลงไป มันก็จะมีความนิ่มนะทุกคนพอมันมีความนิ่มแล้วเนี่ย ก็ง่ายครับที่เหลือก็แค่ วางมันให้ตรงนะครับนี่ ขอดูแป๊บนะครับเนี่ยเราก็พลิกมาดูนะ ว่ามันใช่อันที่เราจะวางหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ตั้งไว้เฉยๆครับทุกคน ดูนะครับมันเล็กจัดนะทุกคนนะต้องกราบขอไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จับมันครับ เอา โอ้โห นี่นะครับ มันเล็กนะทุกคน การวางก็ต้อง ใจเย็นๆนะครับ ใครจะวางกับหัวแรงก็ได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะวางแบบนี้นะ วางตั้งไว้ แบบนี้นะครับแล้วก็เป่า หลังจากนั้นก็ปล่อยมือครับหลังจากปล่อยมือ เราก็แค่ประคองนะครับประคองให้มันยุบลงไปนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้เลยครับ ที่เหลือก็จัดการกันเอาเองนะครับ